จับหลังอ้วนลง แล้วแล้วดึงบอลนิดๆนะดึงบอลดึงที่ปลายเท้า เห็นไหมลูก นะแล้วเปิดเท้าขึ้นนะเปิดเท้าขึ้น
ดึงบอล
เห็นไหมเพราะฉะนั้นขณะที่ทำเนี่ยบอลมันจะติดเท้าอยู่ตลอดนึกออกไหมครับ อ่าแล้วก็ต่อไปลองทำเองดู เท้าขวาดึงเอออย่าเอาเท้าแตะพื้นไม่ต้องเอาเท้าแตะพื้นดึงไปแล้วเปิดเท้า ใช้ใช้กดตรงนี้ลักษณะนี้เดี๋ยวก่อนดูนะลูกนะ กดลักษณะนี้ใช้ใช้ตรงนี้นะเชือกผูกเท้าเนี่ยดึง เห็นไหมลูกแล้วเปิดเท้าขึ้นมา เห็นไหมลูกนะเหมือนเหมือนกันข้างซ้ายก็เหมือนกัน นะ อ่ะลองทำดูก่อน ดึงเออ อย่าวางบอลห่างเท้ามากเอาแค่ปลายเท้าพอเอออ่ะดึง กดเอาปลายเท้าลงไปอีกเออไม่ต้องเร็วไม่ต้องเร็ว ดึงไปเอาเท้าดึงให้ถึงตะตุ่มตัวเองดึงตะตุ่มตัวเองตะตุ่มตัวเองคือด้านนี้ ดึงไปอีกอ่า เออแล้วกดเท้าลงอ่าให้บอลมันอยู่ข้างหน้าอ่าดึงเข้าไปที่ หลังเท้าเออใช้เชือกผูกรองเท้าสัมผัสข้างบอล
เออ
<laughs> เออดูดูพี่เขา
ซ้ายขวา
เออเอารองเท้าซ้ายดูรองเท้าซ้ายดู
วางให้ตรง
ปลายเท้าชี้
ให้ตรง
เออดึงเห็นไหม ต้องทำให้เท่ากัน
ต้องให้เท่ากัน
นะอ่า ดูไว้นะเหยียบนะเท้าออกดึงเข้าไปอย่างนี้ นะเห็นไหมลูกเนี่ยมีตะตุ่มเห็นไหมพอเปิดเท้าขึ้นเห็นไหมลูกดึงมาเห็นไหมกดเท้าอย่างนี้เลย นะงุ้มปลายเท้าลงลองดู นะ เพราะฉะนั้นใหม่ๆยังไม่อะไรอันนี้คืออันนี้คือการบ้านนะที่ออมจะต้องทำพอมาถึงเนี่ยจับบอลมาถึงแล้ว
ใช่การบ้าน
นะนะรู้ไหม พอเท้ามันเท่ากันทั้งสองเท้าแล้วตอนนี้เริ่มที่สัมผัสบอลแล้วแตะนิดเดียวเห็นไหมลูกให้บอลมันเคลื่อนที่แล้วเปลี่ยนเท้าเห็นไหมลูกนะพอเราพอเราท่าแรกเราได้แล้วเนี่ยนะแล้วต่อไปมันก็โดดได้ เห็นไหมลูกเห็นไหม มันต้องเป็นขั้นตอนอย่าใจร้อนเฮ้ยทำไมเล่นไม่ได้เดี๋ยวจะไปเบื่อซะก่อนนะฟุตบอลมันต้องเป็น step และ step นี่
เท้าเดี๋ยวควักกระเป๋าเอา
step พอ นะ สมองที่ซ้ายสั่งเท้าขวาสมองที่ขวาสั่งเท้าซ้ายเพราะนั้นเราเคลื่อนที่ชิดเก้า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 ชิดเห็นไหมลูกเพราะฉะนั้นพอเรามาเล่น นะ เห็นไหมพอเราพอเราไปหลอก เท้ามันก็จะ เห็นไหม ต้องใจเย็นนะครับเขาฝึกกันเป็นปีแล้วเราเพิ่งมาเพราะฉะนั้นต้องใจเย็นเอาแค่สามท่านี้ก่อน นะเข้าใจไหมลูก
เข้าใจไหม
โอเค
ขอบคุณครับดิขอบคุณครับ
<laughs> เอาฝึกไว้การบ้านเดี๋ยวถ้าเกิด
ถ้าต้องครับครบแล้วครับ
โอเคเลี้ยวกลับใช่ไหม โอเคเอาต่อไปเอาท่าแรกเป็นท่าเหยียบบอลหรือว่าท่า สเต็ปอ่อน อ่าดูนะ ดูนะเพราะฉะนั้นยืนต่อเป็นแถวนะยืนต่อให้ตรงกลับแล้วก็วิ่งไปต่อท้ายแถวนะโอเคไหม อ้าว อ่าดูตัวใหญ่ครั้งหนึ่ง อ่าดูนะลูกนะ อ่าดูนะลูกนะ ให้ได้ห้าครั้งนะเนี่ย หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดเหยียบเห็นไหมลูกเท้าซ้ายขอบอล อ่าบอล แล้ววิ่งไปต่อท้ายแถวคนนี้ก็ทำไปเรื่อยๆออกพร้อมๆกันนะ เข้าใจเปล่า เอา ไม่ต้องสุดลูกเอาแค่ เอาแค่นี้พอ แค่นี้พอนะลูกนะ แค่นี้พอ ไปเริ่มจากด้านโน้นนะส่งแล้ววิ่งไปต่อท้ายแถวแม็กอย่าบังลูกแม็กอย่าบัง อ้าวไหนแถวไหนกี่คนดูดิเร็ว อ้าวแถวนั้นแถวนั้นไปไหน เอกบอลไปไหน อ้าวเร็วต่อแถวเร็ว
ลูกบอลให้เขาดิ
อ้าวแถวแถวนี้มานี่คนนึงเร็ว
เดี๋ยวเดี๋ยว
อามมานี่เร็ว อามมานี่คนนึงลูก เออ อ้าวพร้อม มาถึงนี่นะลูกนะโอเคอ้าวไม่ ยกส้นขึ้นอีกลูกช้าๆเหยียบ
อ๋อ เอาเตะเพื่อนเตะตรงๆเพื่อน
นะ เออ พร้อมๆกันพร้อมๆกัน
เออไปวิ่งต่อท้ายแถว ไปต่อท้ายแถวเลยพีท
เหยียบ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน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 
เอาเอกเร็วๆ ไม่ต้องเตะแรงขนาดนั้นหรอก
อ้าว เอก
รู้แล้วว่าเก่ง
อ้าวบอลมาลูก
ไปต่อท้ายแถว
เดี๋ยวก่อนลูกเดี๋ยวก่อนไปไหนเล่าพร้อมๆกันนู่น
ครับกลับก่อน กลับไปเอาใหม่
ไอ้กัปตันเดี๋ยว
กลับไปกลับไป
อ้าวเพิ่มเติมเพิ่มเติมนะขณะที่จับบอลฟุตซอลเนี่ยให้จับด้วยฝ่าเท้าอย่างนี้ลูกนะฝ่าเท้าอย่างนี้นะ ฝ่าเท้านะเอาเอาส่งไว้กูดิลูกส่งมานะก้อน
ดูนะดู
นะจับด้วยฝ่าเท้าอย่างนี้ลูก
ยก
นะ
ลูกนะ
ให้บอลมันอยู่ใต้ฝ่าเท้านะ โอเค
เออ
อ้าวเริ่ม เตะไปเร็ว
เอามา อ๋อ
เหยียบเดินหน้า
เอาเตะเพื่อนตรงตรงตรง
ใครอ่ะ
เออ
จับฝ่าเท้าจับยังไงเออ
ตรงเพื่อนนะ เออ
เลี้ยงไปเลี้ยงไปเรื่อย
เอาไม่เป็นไรเอา
เรื่อยๆลูก
อ๋อ ตรงตรงเออ มา มา เออเอาหัดแปรตรงตรงเออ
โอเคเยี่ยมมากนั่นแหละลูกนะ
โอ้แปรไม่ตรงตรง
นะเออช้าช้าช้าเออน้ำหนักถ่ายน้ำหนักไปก่อนลูกนะแล้วต่อไปมันจะเร็วขึ้น
อ๋อ เนี่ย แปรตรงตรงเพื่อน เออ อ๋อ แปตรงๆเพื่อนนะตรงๆนะ โอ้แปดิ
คนเก่าให้ได้สิบครั้งเลยนะคนเก่าๆอ่ะได้สิบครั้งเลยให้ได้สิบครั้ง นะ เหยียบบอลด้วยฝ่าเท้า เลยหน้ามองเออ เร็วไปเปล่าปัดนะเร็วไปเปล่า
ตรงเพื่อนแป แปบ่อยๆเลย
เหยียบไกลไปแล้วลูก เหยียบฝ่าเท้าอ่าเหยียบมาก เยี่ยมมาก เหยียบเหยียบเอออย่าให้เลยครูอย่าให้เลย ไม่ดี ไหน ส่งบอลด้วยเท้าขวาหรือเท้าที่ถนัดสำหรับคนที่ถนัดซ้ายไหนใครถนัดซ้ายบ้างยกมือขึ้น ถนัดซ้ายเท้าซ้ายนะ เอาเท้าเดียวลูกเท้าเดียว เอาเท้าเดียวเท้าที่ถนัดที่สุด แต่ถ้าใครถนัดเท้าซ้ายให้เล่นด้วยเท้าขวานะเอาเริ่ม
มาทางซ้ายปั๊บซ้าย เตะบอลเออเอาตรงหลังเท้าเลย
เท้าเลี้ยงฝ่าเท้านะเราเลี้ยงเท้าไป อ่า
ซ้ายตรงซ้าย เลี้ยงซ้ายมีเลี้ยงขวา
ทำมากๆลูก
ซ้ายมา เลี้ยงซ้าย
นะต่อไปเนี่ย นะลูกเอาได้แล้วต่อไป เราจะ แปะ นะ
เลี้ยงซ้าย
เท้า นะลูก มาตรงนี้ก่อน นะ กระโดดเนี่ย นะ มาด้วยกัน เบสมาก่อน
โอ้ยเบมันบิดบ่